สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับเรามี Toyota หัวจรวดครับนะเป็นตัว แอล เอช หนึ่งหนึ่งสามนะครับมาชี้เป้ากันครับ รายละเอียดรถคันนี้เป็นรถปี สี่สิบ นะครับนะ ภาษีไม่ขาดครับเกียร์นี่เป็นเกียร์ออโต้นะวิ่งทางไกลได้สบายครับ เจ้าของวางเป็นเครื่องเบนซินครับ หนึ่ง เจ แซด ลงเล่มเรียบร้อยมาแล้วนะครับนะแก๊สนี่แจ้งยกเลิกครับแต่ยังใช้งานได้อยู่นะครับนะ ทำงานตัดต่อได้ดีครับทั้งสองระบบนะครับตัวรถนี่เจ้าของบอกไม่มีผุครับนะ เอกสารชุดโอนมีให้ครบครับยางนี่ติดรถมาเป็นแม็กซิครับปีหนึ่งเก้านะสี่เส้นครับ รถคันนี้อยู่ พิษณุโลกนะครับนะราคาผู้ขายก็ตั้งไว้ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับนะ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทก็สนใจสามารถติดต่อเจ้าของรถผ่านลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปได้เลยครับนะลูกศรชี้ลง ข้างใต้คลิปนะครับนะจะมีเพิ่มเติมกดตรงนั้นครับจะมีลิงก์แรกเลยนะติดต่อเจ้าของรถติดต่อผู้ขายนะครับ ก็จะมีเบอร์โทรให้เรียบร้อยครับ ถ้าลิงก์เข้าไม่ได้ก็แสดงว่าเจ้าของนั้นขายไปแล้วนะครับ ก็ คันนี้ แก๊สนี่วางอยู่แถวหลังคนขับนะครับนะวางยาวเลยนะครับ ถ้าใครมองไม่เห็นในรูปนะพอดีเจ้าของก็แจ้งไว้ใน คอมเมนต์นะครับนะ แนวยาวหลังคนขับนะจะอยู่ตรงนั้นครับระบบแก๊ส ก็ถูกใจยังไงก็แนะนำให้ไปดูจริงกันด้วยครับลองขับลองเทสดูเพื่อความสบายใจก่อนตัดสินใจจ่ายเงินแล้วกันนะครับ ทางช่องทางช่องเจอก็นำมาชี้เป้าให้ครับนะ เพื่อลด เวลาลดระยะทางนะครับนะชอบใจคันไหนถูกใจคันไหนก็ลองเลือกดูได้นะครับนะทางช่องก็เอามาลงให้เรื่อยๆนะครับ แต่จะไม่ได้ลงเบอร์ไว้ครับเพราะว่าเผื่อบางครั้งที่ขายได้แล้วก็จะได้ไม่ต้องมาตามลบคลิปทีหลังครับเพราะว่าผมลงไว้หลายคันนะครับก็อาศัยว่าถ้าลิงก์ Facebook เข้าไม่ได้ก็แสดงว่าเจ้าของรถนั้นขายไปแล้วแล้วกันนะครับเป็นอันเข้าใจครับแจ้งไว้สำหรับสมาชิกใหม่ๆ ด้วยนะครับนะสมาชิกเก่าๆก็จะทราบกันดีอยู่ครับนะ โอเคในคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามด้วยครับมีรถใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ